ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรี พาเพื่อนๆมาตำแตงค่ะเพื่อนๆตำแตงนะคะ แล้วก็ใส่ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดหวาน ใส่กุ้งลวกค่ะเพื่อนๆตำใส่พริกแห้งนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสีดา มาตำกันเลยค่ะ ในครกป้าตรีก็จะ มีกระเทียมแล้วค่ะ กระเทียมมีแล้วนะคะ ก็โขลกกระเทียมเลย ใส่กระเทียมเยอะๆ จะได้อร่อยค่ะ แล้วก็ป้าตรีก็ใส่พริกแห้งนะคะ ป้าตรีคนไม่กินเผ็ดค่ะ เพื่อนๆ กินเผ็ดน้อย ก็ไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่พริกเยอะ ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ เพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บป้าตรีก็ได้มาจากเมืองไทยนะคะ ป้าตรีตำใส่น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศสีดาค่ะ โขลกเลยนะคะ มะเขือเทศสีดาเขาจะมีรสกลมกล่อม เขาจะมีรส เปรี้ยวหวาน แล้วก็ใส่ ใส่แตงค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวโพดเลย ใส่ข้าวโพดลงไปเลย แล้วก็โขลกนะคะ มะเขือเทศสีดา รสชาติจะกลมกล่อมมาก ตำแตงใส่ข้าวโพดนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งลวก ปกติก็ใส่กุ้งเลยนะคะ แล้วก็บีบมะนาว เสร็จแล้วป้าตรีก็ใส่ น้ำมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆ น้ำมะขามเปียกแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ ใส่ไปเลย หอมมากค่ะ หอมมะนาว หอมน้ำปลาร้า หอมมากค่ะ หอมกระเทียมเพราะกระเทียมสดนะคะ กระเทียม ก็ตักเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่กุ้ง ตัวใหญ่ๆ ตำแตง ใส่มะเขือเทศสีดา ใส่กุ้งลวก ใส่ข้าวโพดหวานนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆ มะเขือเทศสีดา แตงกวา แล้วก็ ข้าวโพดหวานค่ะ ค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ป้าตรีก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปป้าตรีค่ะ สวัสดีค่ะ